แล้วก็ผมมีความรู้ สามารถพูดได้ว่ารู้ทุกเรื่องของอาหารเสริม ฉะนั้นผมก็จะรู้ว่าควรจะกินอะไรยังไงแบบไหน อย่าลืมนะครับอาหารเสริมมีอยู่2แบบ กินให้เป็นยา แสดงว่าเมื่อหายแล้วควรเลิก หรือกินเพื่อเสริมสร้าง ร่างกายขาดวิตามิน ขาด mineral ขาดสารอาหารขาดกรด เขาเรียกว่าไขมันกรดไขมันเนาะ fatty acid หรือว่าขาดเรื่องโปรตีนอะมิโน อันนั้นกินไปได้ไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าคุณผู้ชมคิดว่า เราจะกินอาหารเสริม มันก็เร็วดีเนาะไม่ได้ผลเพราะว่าสกัดแล้วก็สะอาดบรรจุภัณฑ์ดีแล้วก็ในปริมาตรที่ต้องการก็คือระดับมิลลิแกรม ระดับไมโครแกรมก็คือขนาดของมันเนาะที่ร่างกายต้องการ แล้วก็ระดับ IU เนาะ แต่ที่ผมพูดคือ บางครั้งเราอาจจะไม่มีเงินก็ได้เราก็กินอาหารแล้วกัน อาหารที่สมควรกินมีอยู่5อย่างแล้วกัน แล้วก็จะมีทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน mineral มีกรดอะมิโน มีแร่ธาตุต่างๆ5อย่าง ไข่แดงหรือไข่ทั้งลูก ไข่ทั้งลูกเลยดีกว่า กินให้ได้วันละฟองก็ได้ นะครับ อย่างที่2ก็คือ ถ้ากินได้ก็เน้นก็เนื้อไก่แล้วกัน เนื้อไก่ หรือถ้าบางคนไม่ชอบเนื้อไก่ก็กินเนื้อไก่เนื้อหมู ถ้าบางคนไล่ไปเนาะเนื้อไก่ก่อน ถ้าไม่งั้นก็กินเนื้อหมูไม่งั้นก็กินเนื้อสเต็ก แล้วแต่ถ้ามีเงินก็กินเนื้อสเต็ก แต่เนื้อไก่ก็ดีสุดแหละมันทำให้อ้วนด้วยครับ แล้วก็ นมก็ต้องเป็นนมแบบ whole milk ส่วนใหญ่ผมจะกินยี่ห้อ M Milk คุณผู้ชมกินยี่ห้ออะไรก็ได้นะแต่อย่าบรรจุในกล่อง ที่อยู่ได้เป็นปี2ปี3ปีเพราะว่านั่นไม่มีคุณค่าทางสารอาหารเลย นะครับ ฉะนั้นต้องเป็นนมที่สดจริงๆแต่ต้องสดแบบสะอาดนะ ก็คุณผู้ชมก็ลองไปดื่มดื่มให้ได้500ซีซีอ่ะมีนมมีไข่ มีไก่ แล้วก็ผักที่ดีเนี่ยมีอยู่แค่2อย่างก็ได้ เอาง่ายๆก่อนแล้วกัน อาจจะเป็นผักเช่นบรอกโคลี หรือดอกกระหล่ำ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เนาะ หรือว่า ผัก เขาเรียกถ้าผมจำชื่อไม่ผิดก็ผักสลัดบางชนิดเนาะที่มีสีเขียวและสีม่วง แต่ถ้าไม่รู้จะกินผักอะไรก็ตามที่บอกบรอกโคลีหรือแคลฟลาวเวอร์ก็คือดอกกระหล่ำ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ เนาะ ส่วนถั่วอย่างสุดท้าย คำว่า เนื้อหมู เนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อวัวต้องเป็นสเต็กเนาะอย่างดีเนาะแต่ถ้าเราไม่อยากกินแบบนี้เลยก็กินเนื้อปลาก็ได้ครับขอให้เป็นปลาทะเล อย่างสุดท้ายก็คือที่ผมบอกถั่ว ผมเคยแนะนำ ในน้ำ PJ Popatas Juice ผมแนะนำถั่วอยู่5อย่างบวก1 Walnut ถั่ว Walnut นะกินให้ได้5เม็ดอะครับ ถ้าอยากกินมากก็10เม็ดก็ได้แล้วแต่5เม็ดก็โอเคละแล้วก็กินแทนอาหารอิ่มท้องด้วย Walnut Hazelnut ปริมาตรตามที่บอกนะครับ5เม็ดถึง10เม็ด Walnut Hazelnut Almond เนาะ แล้วก็ Pecan Walnut Hazelnut Almond Pecan แล้วก็ อะไรอีกอันนึงก็คือ จำชื่อถั่วไม่ได้แล้วเดี๋ยวนึกก่อน อย่างบวกหนึ่งอีกอันนึงเขาเรียกว่าคีนัว คีนัวก็คือกินให้ได้ประมาณ1ช้อนโต๊ะหรือ2ช้อนโต๊ะ เอาไปปั่นก็ได้แล้วไปเป็นผงแต่ปัจจุบันนี้คีนัวแบบเป็นผงก็มี นะครับ จากนั้นก็ลองดูนี่คือ อาหารแค่นี้คุณได้ทั้งกรดไขมันมีทั้งโอเมก้ามี mineral มีวิตามินครบ แต่ถ้าแบบเราแบบหาไม่ได้จริงๆ ผมแนะนำแค่3อย่าง4อย่างแล้วกัน ถ้าหาไม่ได้จริงๆนะ คือขอให้มีทุกวันน่ะคือน้ำส้ม500ซีซีนม500ซีซี แล้วก็ ไข่ วันละฟองอย่างสุดท้ายคือกล้วยหอม ฉะนั้นกล้วยหอมสามารถสลับได้กับแอปเปิล บางคนแนะนำให้กินแอปเปิลสีเขียวไม่จำเป็นนะครับ แอปเปิลสีแดงก็ได้เพราะว่าเราต้องการสารอาหารที่ครบถ้วนนะครับ ลองดูนะครับแนะนำเฉยๆเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แต่นี่คือสิ่งที่ผมทานอยู่นะครับ แต่ถ้าแบบไม่มีเงินเลยไม่ฉันไม่ลงทุนอะไรสักอย่างอาหารเสริมฉันก็ไม่กิน หรือว่าอาหารที่ผมแนะนำก็ไม่กินมีอย่างเดียวที่ทำได้ แล้วได้สารอาหารครบถ้วน ก็คือ oat bar หรือ oatmeal ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แมกเกรต ถ้าจำชื่อไม่ผิดเนาะ หรือว่ายี่ห้อของไอแรนก็ได้ของไอริช ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ oat bar ก็กินง่ายกินทันที oatmeal มันต้องชงกับน้ำร้อนหรือว่านมร้อน ลองดูนะครับกินให้ได้1ถ้วยทุกวันแค่นี้แหละ คุณผู้ชมก็จะสุขภาพดี มีสารซีลิเนียมมีทุกอย่างแล้วกัน เนาะ มาพูดเนี่ยไม่ได้มีอะไรนะครับแค่แนะนำเรื่องของการดูแลสุขภาพ บอกอะไรอย่างเนาะปัจจุบันผมอายุ55ปี ผมฝึกสมาธิตั้งแต่3ขวบ ผมทานอาหารมื้อเดียว ผมไม่เคยสูบบุหรี่ไม่เคยกินเหล้าไม่เคยเที่ยวไม่เคยเล่นการพนัน ไม่เคยเที่ยวเตะ แล้วก็ผมชอบออกกำลังกาย กีฬาที่ผมเล่นมี2อย่างนะครับ ก็คือกีฬาที่ใช้หัวใจ ก็คือการวิ่ง การต่อยมวย การว่ายน้ำซึ่งผม แล้วก็ขี่จักรยาน อันนี้เป็นกีฬาที่ผมเล่นประจำ ปัจจุบันนี้ก็ขี่จักรยานก็คงยากเพราะว่าไม่ได้อยู่ต่างประเทศ ผมก็ใช้ ว่ายน้ำก็ไม่เหมือนอยู่ต่างประเทศเพราะว่าว่ายน้ำต่างประเทศสนุกดี มันเป็นน้ำเกลือแล้วก็น้ำมันอุ่นดี <laughs> แล้วก็ผมก็ทำเหลือ2อย่างก็คือวิ่ง วิ่งก็วิ่งทุกวันเนาะ แล้วก็ ต่อยมวยทุกวัน คือซ้อมมวยทุกวันวันละชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง อันเนี้ยก็จะได้ cardio หัวใจเลย มันจะทำให้เกิดการเผาผลาญกล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงหัวใจแข็งแรง แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ขาดก็คือการสร้างกล้ามเนื้อก็คือทำให้หุ่นดี สุขภาพแข็งแรงต้องหุ่นดีด้วยนะกล้ามเนื้อต้องแข็งแรง เอ็นกล้ามเนื้อกระดูกต้องแข็งแรง ก็ เล่นฟิตเนส การเอ็กซ์ไซส์แบบยกน้ำหนัก แต่พอควร คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าพลังงานในร่างกายเรา เก็บไว้ที่ไหนบ้างเช่นที่ตับ และที่กล้ามเนื้อเขาเรียกว่าพลังงาน ATP เนาะ แต่กลุ่มพลังงานพวกนี้ เราจะต้องมีกล้ามเนื้อมารองรับด้วยนะไม่ใช่ว่าเราไม่มีกล้ามเนื้อเนาะ ตับก็ต้องแข็งแรงเนาะ ฉะนั้น หัวใจก็ต้องแข็งแรงตับแข็งแรงหัวใจแข็งแรงมันก็จะมี เขาเรียกว่า ไกลโคเจนคือพลังงานที่จะมาใช้ในร่างกาย พร้อมที่จะใช้แล้วเราจะทำให้เราไม่แก่ ฉะนั้นอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ดูแลสุขภาพด้วยการเลือกทานอาหารกินอะไรก็ได้นะคนจนคนรวย แต่ขอให้กินอย่างที่บอก กล้วยหอมไม่กล้วยน้ำว้านะบางคนอาจจะเป็นกล้วยตานีกล้วยอะไรก็ว่าไปแต่กล้วยหอมดีสุดเนาะ แต่ถ้ากินไม่ได้ก็มีน้ำส้มต้องมี น้ำส้มมันก็มีหลายยี่ห้อแต่ต้องเป็นน้ำส้มสดจริงๆที่อยู่ได้ไม่นานแช่เย็น ไม่ใช่น้ำส้มกระป๋องกล่องที่มันแบบเหมือนยี่ห้อมาลียี่ห้ออะไรชบาพวกนั้นเป็น น้ำส้มแต่งสีแต่งกลิ่น ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ฉะนั้นก็กินน้ำส้มที่มีประโยชน์เป็นน้ำส้มสด เช่นอย่างของผมผมใช้ยี่ห้ออะไรผมก็จำชื่อไม่ได้ละใช้ของเมืองไทย อันนี้ผมก็ใช้ไป ฉะนั้นนมผมก็ใช้ M Milk แค่ขอให้มีไข่มีนมมีน้ำส้มแค่เนี้ยโอ้โหคุณผู้ชมเอ้ย บอกไว้เลย สุขภาพแข็งแรงปัจจุบัน55ฝึกสมาธิลมหายใจโพเพทัส24ชั่วโมง ทำ fasting อาทิตย์ละวัน ทำวันที่หยุดวันนั้นดื่มน้ำแร่ หรือน้ำสะอาด ให้ได้ 6-8 ขวด คุยมาเยอะละเกี่ยวเรื่องสุขภาพเนาะจริงๆแล้วก็ผมสนใจเรื่องสุขภาพมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ ไม่มีอะไรสายนะ ถ้าสมมุติเราอยากจะดูแลสุขภาพ เราคิดว่าสายเกินไปแล้วเราป่วยแล้ว เรายับยั้งได้นะถ้าเป็นคนธรรมดาก็มีแค่ความคิดอย่างหนึ่ง คือการให้มันช้าลงกับความตายหรือความแก่ชรา